คนวันศุกร์นะคะ ดาว6นะกำลัง21นะคะ6มารัก6มารวยนะคะ สุขสวยและมีเสน่ห์นะ มาดูซินะคะ การเงินการงานความรักมาดูเรื่อง การงาน งานคุณจะได้งานใหม่นะคะ งานนี้อาจจะเป็นงานออนไลน์ไหมนะคะ หรือว่างานคุณอาจจะต้องมีสังคมใหม่ๆนะคะ งานคุณที่จะได้รับมอบหมายงาน เร็วๆนี้จะต้องเปลี่ยนสังคมใหม่หรืออาจจะงานคุณเนี่ย ส่งผลในอนาคตที่ดีแน่นอนนะคะ ท่านวันพุธที่กำลังทำงานอะไรอยู่ตอนนี้นะคะ อนาคตนะคะ รุ่งเรืองแน่นอนนะคะ มาดูเรื่องการเงิน การเงินตอนนี้นะคะ เข้ากับออกเท่าตัวนะ แต่ยังไงก็ไปได้เรื่อยๆ หมุนได้หมุนคล่องหรืองานที่คุณกำลังลงมือทำอยู่เนี่ยนะคะ มันจะส่งผลเรื่องการเงินของคุณนะคะ ได้เป็นอย่างดีนะคะ หมุนได้หมุนคล่อง หรือถ้าใครรองานรอเงินอยู่นะ เงินก้อนนี้อาจจะช้าหน่อยอืดหน่อย แต่ยังไงคุณได้แน่นอนนะ มาดูเรื่องความรักนะคะ ความรัก ท่านที่เกิดในวันศุกร์คุณกำลังเจอคนที่ถูกใจอยู่หรือเปล่านะคะ หรือคนที่ คุยกันดิวกันมาสักพักหนึ่งแล้วอาจจะคุยกันเรื่องมั่นหมายหรือแต่งงานนะคะ พูดถึงเรื่องอนาคตเลยนะสำหรับบางคู่นะคะ ช่วงนี้อาจจะตั้งครรภ์นะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วสำหรับหนุ่มโสดสาวโสดเป็นจังหวะดีที่คุณจะเปิดใจนะคุณจะได้เจอคนถูกใจคนคนนี้นะคะ ถูกตาต้องใจแน่นอนนะคะ ช่วงนี้มีเสน่ห์นะคนวันศุกร์จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ความรักดีค่ะนะ มาดูเรื่องโชคลาภโชคลาภคุณจะมีโชคมีลาภนะคะ เบอร์ห้องเบอร์บ้านให้โชคนะคะ ทะเบียนรถที่คุณนั่งให้โชคจะเป็นสีขาวหรือสีดำให้โชคทั้งนั้นเลยนะ อายุคนรักให้โชคหรือ ถามแฟนก็ได้นะคะ คนรักของคุณนะคะ เลขในใจเขาอะนะคะ ให้โชคแน่นอนนะคะ คนรักให้โชคหรือต่อให้คุณไม่ใช่นักเสี่ยงนะ คุณก็จะมีโชค แฟนคุณนั่นแหละนะคะ จะให้ตังค์นะ มาดูสื่อนำโชคของคุณนะคะ สื่อนำโชคเบอร์ห้องเบอร์บ้านนะคะ ทะเบียนรถยนต์ที่คุณนั่งนะคะ แฟนนะคะ วิธีมูยังไงให้เฮงให้ปังกว่าเดิม ให้มีโชคมีลาภเยอะกว่าเดิมนะคะ มูยังไงนะคะ ไหว้ปู่พญานาคนะคะ ไหว้แม่ทั้งหลายนะ มีแม่อุมานะคะ แม่ธรณีเนาะ ไหว้ขอพรเทวดาอารักษ์นะคะ ที่คุณเคารพนับถือ ไหว้ปู่พญานาคนะคะ มูด้วย สายมูนะคะ ปู่พญานาคใครเป็นลูกสาวลูกชายลูกรักของท่านปู่ขอพรได้นะคะ แล้วก็มูด้วยนะคะ แม่กวนอิมนะคะทำบุญกับคนที่กำลังมีความรักเป็นแม่สื่อแม่ชักให้เขาทำให้เขามีความรักก็เป็นการมูด้วยเช่นกันนะคะ หรือทำบุญกับ ไหว้พระแม่กวนอิมปางพันมือนะคะ ก็ถูกโฉลกเช่นกันนะ เป็นการทำบุญส่งเสริมให้คนที่มีความรักนะคะ เป็นแม่สื่อแม่ชักก็ได้บุญด้วยเช่นกันนะคะ จะทำให้คุณสมหวังเรื่องความรักและมีโชคมีลาภนะคะ จะโชคดีเรื่องความรักด้วยนะคะ เลขหน้าไพ่นะคะ2 1 7 แล้วก็ 6 นะคะ ขอให้ชาวราศีกุมมีโชคมีลาภนะคะ ไม่ว่าจะมาจากทิศทางใดก็ขอให้คุณเฮงๆปังๆค่ะ